มีมันใสหน่อย ไม่อยากให้มันวิ่งพี่มันเจ็บขา นี่ต้องเอาเนี่ยให้มันมาแหวกหญ้าเนี่ย นี่พี่เลอะแหวกหญ้านี่ แค่นี้เอาพลังไม่อยู่หรอ <laughs> ลาบหมดอ่ะ พลังเยอะจัด
เสียงนี่หอบเครื่องหอบมากนะ
หนึ่งสอง
โอ้ย ดำน้ำ
ดำน้ำมาสิ ไม่มีไม้เล่นของ
เอาเอาเอาหนักแล้วหนักแล้ว มาเร็วเออ ยากไอ้พี่มันเกี่ยวยากไงไปไม่ได้
ประสิทธิภาพแล้ว
นู่นอยู่นู่นน่ะนู่นนู่นลูกนู่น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  มาไปคาบมานั่นแหละนั่นแหละ นู่นไปนู่นนู่นไปคาบมา นี่นี่อยู่นี่ นู่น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 มองไม่เห็นอีก เออนั่นแหละนั่นแหละไปไปนั่นแหละเออนั่นแหละคาบมา
พี่เล็กกระโดด
เออ
ไปละหนึ่งสอง
ตีโค้งด้วยนะ หลบนะหลบ พักก่อน ให้วัยรุ่นมีกาพักก่อน ใช่พี่ทำแค่ปาล์ม ตรงนั้นก็ให้ให้เช่าทำปลูกข้าวพี่แต่ปลูกข้าวมันไม่ค่อยได้ข้าวหรอก
ตรงเนี้ย
ใช่พี่
หน้าใคร
นาของไอ้เนี่ยแหละครับพี่ลุงยนต์น่ะ ที่เขาซื้อต่อไปน่ะ
เอาจริง
เลือดออก เลือดออกเหงือกนะ
อืม กลับไปนอนสบาย
ไปละ มา
ขนาดวิ่งเนี่ยวิ่งผ่านหญ้านี่ <laughs> บาดจมูกเลือดออก มาขึ้นมามามา มาหาพ่อก่อนมาหาขึ้นมา ไม่ไม่ปล่อยปล่อยปล่อย ขึ้นมา
อยากได้นี้
ขึ้นมานี่ นั่งลง นั่ง นั่ง อู้ นั่งลงหมอบ หมอบ ลุกขึ้น เออพักก่อน นั่งลง นั่ง
หันหน้าเกม
เออหมอบ หมอบ หมอบ เออ ลุกขึ้น มือ มือก่อนเออ มือ เรื่องปกติของมันพี่เนี่ย มันวิ่งบางทีมันวิ่งน่ะลิ้นฟาดปากตัวเองแตกก็มีไม่ต้องงับ ไป ไป
ไป
ไปเลยนะหลอกกันไม่ได้ละ ไป มั่วมั่วถ้าเอาอันใหญ่ มันก็เร็วอยู่นะพี่มันว่ายนะ
นี่ไงมันก็เรียนใหญ่
มา เดี๋ยวเอาไปลง ไอ้นี่ YouTube กับ TikTok พอก่อนให้พักเหนื่อยก่อน แต่ถ้ามาเล่นอย่างนี้อย่ามองหน้านะ มันจะรอให้โยนให้อย่างเดียว
รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อยของเขามั้งไงเลอะ
อากาศเย็นๆน่ะ ชอบ
รู้จักเหนื่อยปะ
เอาเดี๋ยวให้นโมคาบมั่งเลอะขึ้นมา
เออ ไป
ไปเหนือโม ลงไปคาบนะ
ได้สองคลิปก็พอแล้ว แล้วมา มา สายโหด
ไร เลอะ นั่งลง นั่งลงเลย
ใคร
นั่งลง นั่งลง
ดีใจจัดร้องมาตลอดทางเลย
เอาจริง
จำได้พี่ เขาปล่อยมาก็ทะลุถึงนี่เลยแหละ
พี่ละเอาจริงก่อน พี่ละ พี่ละ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลุงได้จะหลอกล่อ มาขึ้นมา ขึ้นมา
มา
ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นมา
ขึ้นมา
มา
โอ้ สีหน้าใหญ่ ไปเจอกันใน TikTok